Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนนะครับ หลังจากที่ผู้กำกับจัสติน ลินได้ถอนตัวจาก Fast สิบนะครับ ล่าสุดก็มีการยืนยันออกมาจากทาง Sony Pictures ว่าได้จัสติน ลินมารับหน้าที่กำกับให้กับภาพยนตร์เรื่อง One Punch Man เวอร์ชัน Live Action หรือว่าฉบับคนแสดงครับ ส่วน Scott Rosenberg และ Jeff Pinkner ผู้เขียนบท Venom เนี่ยจะมารับหน้าที่เขียนบทครับ One Punch Man เป็นมังงะที่โด่งดังมาก ๆ ในรูปแบบเว็บคอมิกเมื่อปี สองพันเก้า โดยเจ้าของนามปากกาวันเป็นศิลปินชาวญี่ปุ่นครับ จากนั้นเนี่ยก็กลายเป็นที่นิยมไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วจนทำให้มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษในปี สองพันสิบห้า นอกจากนี้ครับยังมีการดัดแปลงเป็นวิดีโอเกม และซีรีส์แอนิเมชันอีกด้วย One Punch Man เป็นเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่ที่ชื่อว่าไซตามะ เป็นผู้ที่มีความสามารถในการโค่นคู่ต่อสู้ได้ด้วยพลังหมัดเพียงหมัดเดียวครับ แต่เขาเนี่ยก็กลับเริ่มเบื่อหน่ายจากการขาดคู่ต่อสู้ที่ท้าทายในเส้นทางปราบอธรรม เขาจึงต้องการความท้าทายใหม่มาเติมเต็มจิตวิญญาณของเขา ที่กำลังจะดับมอดไป ในตอนนี้เนี่ยหนังยังไม่มีการกำหนดฉายนะครับ แต่มีกำหนดเปิดกล้องปลายปีนี้ครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับ วี ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.